สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พี่พามาปลูกดอกบัวดินค่ะ อันนี้เป็นหัวบัวดินที่พี่เตรียมไว้สำหรับปลูกนะคะ เดี๋ยวแนะนำกันก่อนนิดนึง ก่อนที่เราจะปลูกบัวดินเนี่ยที่บ้านพี่นะคะ ก็คือเราจะตัดราก เห็นไหม ฐานราก อันนี้ฐานรากนะคะ ตัดรากตัดใบออกเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็ปลูก อันนี้เป็นรอยที่เอ่อหัวหน่อมันหลุดไปนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นดอกค่ะ อันนี้เป็นดอกนะคะ ซึ่งดอกจะตัดทิ้งหรือไม่ทิ้งก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ที่บ้านเราเวลาปลูกบัวดินเนี่ย ฐานรากเราจะตัด เอ้ย ไม่ใช่ เราจะตัดรากออกหมดเลยจนถึงฐานรากแบบนี้นะคะ เพราะว่าการที่เราไว้รากแบบนี้อ่ะนี่นะคะ รากถ้ามีแบบยาวๆแบบนี้นะคะ ปลูกลงไปนะคะ เชื่อไหมคะเพื่อนๆ ปลูกเมื่อปลูกลงไปแล้วนะคะ รากพวกนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือเน่าทิ้งหมดนะจ๊ะ เหี่ยวแล้วก็เน่าทิ้งไปหมด เพราะว่ามันหาอาหารต่อไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตัดไปเลยเพื่อเพื่อให้ให้รากใหม่เขาเกิดขึ้นมาตามฐานรากที่ที่ว่างอยู่นะคะ ถ้าเราฝังไปทั้งอย่างนี้ รากลงไปในดินแล้วก็แห้งๆเหี่ยวๆพอรดน้ำเขาก็จะช้ำแล้วก็เน่าไปนะคะ ถ้าเน่าเหี่ยวเฉาไปแล้วก็ถึงจะมีรากใหม่โผล่ขึ้นมานะคะ ในกรณีที่เราขุดมาใหม่ๆจากบ้านเราเองนะคะ แล้วก็เอามาขุดหลุม แล้วเราจะฝังทั้งรากแบบเบามือที่สุดแบบนั้นได้ค่ะ แต่ถ้าบัวดินที่เราขุดขึ้นมานานแล้ว หรือได้รับจากการเดินทาง พี่ไม่แนะนำให้ฝังลงไปทั้งรากแบบนี้นะคะ รากตัดออกได้เลย ให้เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใบก็ตัดออกได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเว้นเอาไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็เหี่ยวไปอยู่ดีค่ะ เหี่ยวแล้วมันทำให้เราเศร้าไปเปล่าๆนะคะ ลักษณะของบัวดิน พอเวลาปลูกไปแล้วสมบูรณ์เขาจะแตกหน่อ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ตุ่มๆเล็กๆตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตุ่มเล็กๆอันนี้นะ ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนิ้วชี้พี่นะ คือหน่อนะคะ หน่อที่กำลังจะแทงออกมาจาก จากหัวนะคะ นี่อันนี้คือหน่อที่แทงออกมาแล้วเห็นไหมคะ มีสองหน่อสองข้างเลย เหมือนเขาควายเลย ซึ่งความสมบูรณ์ของหัวบัวดินนะคะ พอเวลาเราปลูกไปแล้วเขาสมบูรณ์ดีเขาก็จะแตกหน่อออกมานะคะ รอจนสะหน่อเขาเนี่ยหลุดออกมาได้เองนะคะ ก็ก็จะมีเอ่อมีต้นเล็กๆออกมาด้านข้าง อาจจะเป็นสองข้างสามข้างหรืออะไรแล้วแต่นะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เราค่อยรื้อออกมาใหม่แล้วก็ปลูกนะคะ เวลาเราได้รับบัวดินจากการซื้อบางทีเขาก็แม่ค้าเขาก็ล้างมานะคะ หัวเกลี้ยงๆขาวๆบางทีมันก็ไม่ได้ล้าง บางทีก็ขี้ดินเยอะกว่านี้อีกนะคะ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาเลย โดยส่วนตัวพี่ชอบแบบที่รับมาแล้วเป็นดำๆด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนแบบว่ามีเปลือกหุ้มจะได้จะได้แบบว่า เออ ไม่ต้องแบบเพราะอันเนี้ยขาวๆแบบนี้นะเดี๋ยวนานไปก็กลายเป็นดำๆแบบนี้อยู่ดีนะคะวิธีปลูกบัวดินบ้านที่บ้านพี่นะคะก็คือแบบนี้เลยตัดฐานรากออกเอ้ยตัดรากออกนะคะให้ขุดแบบนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเตรียมดิน แล้วก็ฝังฝังหัวบัวดินลงไปนะคะเนี่ยพี่ฝังมิดเลยนะคะ แล้วก็เว้นช่องห่างๆระหว่างกันนะคะห่างเอาห่างก็คือแค่พอประมาณอันนี้หัวหนึ่งที่เรากดไปใช่ไหมเราก็เว้นสักประมาณนี้เพราะว่าเรากะว่าเดี๋ยวพอเวลาต้นเขาขึ้นมาเขาก็สูงขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมี หน่อรอบๆนะคะอันนี้ก็รอบๆแบบนี้เวลาเราปลูกเนี่ยเราเว้นนะคะเว้นที่เผื่อให้เขาแตกหน่อด้วยนะคะแต่ถ้าใครมีเวลามากนะคะมีเวลาเออว่างๆอยู่ไม่ได้เป็นไรปลูกติดหน่อยนะคะมันก็จะฟูดีก็คือแบบว่าต้นเขาติดกันแล้วออกดอกพร้อมกันมันก็คงจะสวยดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บ้านพี่เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาหรอกค่ะ ก็ปลูกเอาไว้เผื่อที่สำหรับให้เขาแตกหน่อเลยเนี่ยเผื่อที่ให้เขาแตกหน่อออกมาแตกหน่อออกมาเขาจะได้มีพื้นที่การเจริญเติบโตเนาะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาแตกหน่อออกมาแล้วนะคะแล้วเขาไม่มีพื้นที่ที่จะให้บัวดินหัวเล็กๆเจริญเติบโตเนี่ยนะคะ เขาก็จะเบียดเบียดจนกระทั่งหัวแม่ลีบ <laughs> พอหัวแม่เล็กพอหัวหัวหน่อใหญ่ขึ้นแล้วหัวแม่เล็กลงนะคะนานไปถ้าเราไม่รื้อออกมาปลูกใหม่สักทีหัวแม่ก็อาจจะฝ่อได้นะจ๊ะโอเคติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะได้ที่ Facebook Fanpage นะคะไม้หัวดอกสวยค่ะสั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามานะคะ